ระบบขาตั้งไฟฟ้าของ GS หนึ่งสองห้าศูนย์ นะนะ โอ้ย แค่ระบบขาตั้งก็สามารถซื้อรถบ้านฉันได้แล้วอะนาย อาบังบอกเลย โอ้ยนี่บ้านฉันนะ ฉลาดกว่า จี เอส นี่นะ แค่เอาสายเบรกไม่กี่ตั้งนะ เอามามัดใส่ขาตั้ง เสร็จแล้วก็เอาไปโยงใส่เกียร์นะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วก็หาน็อตแหวนมาหมุนหมุนติ้วติ้วติ้วให้มันจับอะนะ เออ แค่นั้นเองนะ ให้มันจับแน่นๆนะ เดี๋ยวมันจะคลายแล้วมันจะหลวม ขับรถไปไหนนี่นะ ชาวบ้านมักจะบอกว่าขาตั้งขาตั้ง ไอเรานะฟังเป็นหำตั้งหำตั้ง ทั้งทั้งที่จริงหำกูก็ไม่ได้ตั้ง สักนิดเลย อีนี่ประเทศไทยก็อย่าลืม ดี ไอ วาย เหมือนฉันนะนายจ๋า ถ้าหากคุณซื้อสายคันเร่งมาไม่ตรง หรือว่าสายคันเร่งขาด ราคาใน Lazada ก็ ห้าสิบ กว่าบาท หรือไม่เอาปอกเอาแต่สายก็ ยี่สิบเอ็ด บาทอาบังบอกโอ้อีนี่ซื้อมาเลย ยี่สิบเอ็ด บาท ฉันจะบอกสูตรลับให้นะจ๊ะนายจ๋า เอานิ้วสามนิ้วของเราเนี่ยมาวัดระดับนะ เออ ตัดแล้วทำยังไงต่อ เอออาบังบอกว่า อีนี่ฉันก็จะเอาครีมนะนะ มาดัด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 ปลายนิดนึงนะ เสร็จแล้วก็เอาลวดเล็กๆกันนะ มาหมุนติ้ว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 โอ้อีนี่บ้านฉันไม่จำเป็นจะต้องใช้หัวแรงนะจ๊ะนายจ๋า เพราะว่าหัวแรงมันเยอะแล้ว หัวแรงจริงๆ มันอยู่เมืองพาราณสีที่คอยกินซากศพอะนะ เอาเชือกเอาลวดเนี่ยนะมามัด มัดเสร็จแล้วก็ดัดส้นนะฮะ เออ เสร็จแล้วก็เรียบร้อยเลย เห็นไหมฮะ เออ นี่ ไอ้พวกชุดเร่ง พวกเข็ม พวกอะไรเนี่ยนะ เตรียมมา สอดเข้าไปเนี่ยมันจะพอดีเลย โดยไม่ต้องไปตัดอีกพี่น้องเอ้ยอาบางบอกโอ้อีนี่สูตรฉันนะมันสุดยอดนะจ๊ะนายจ๋า มันเร่งได้อยู่แล้วเห็นหรือเปล่าเนี่ยนะ เออ อีนี่มาดูมาดู เรเข้ามา เรเข้ามา เปิดฝาบาวข้างบนขึ้นมานะจ๊ะนายจ๋า อีนี่ฉันบอกเลยว่า มันไม่ค่อยดีด อีตัวนี้นะตัวช่วยดีดนะจ๊ะนายจ๋า เอาสปริงมาวางไว้ตรงไหนรู้ไหม อีนี่มองฉันดีๆนะ เอามาวางไว้ตรงหัวน็อตตรงนี้เลย มันไม่ค่อยดีด มันก็ไม่ค่อยแรงนะจ๊ะนายจ๋า เออ อีนี่ถ้ามันดีดกลับนะ มันจะแรงขึ้นทันที ฉันลองมาหมดแล้ว รับรองเชื่ออาบังพังทุกราย <laughs> เสร็จแล้วก็หมุนหมุนติ้วติ้วติ้วเข้าไปนะ เมืองไทยอยากจะทำตามก็ลองทำได้นะนะ เออ รับรองไม่พัง นี่สตาร์ทให้ดูเลย เป็นยังไงล่ะ เบิ้ลได้สบายเลยอาบังบอกจะไปเหนือไปใต้ โอ้อีนี่สบาย เจอด่านก็ไม่ต้องกลัว เพราะว่ามันไม่ใช่ดีดคน มันเป็นดีดสปริง